เดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ศาสตร์แห่งองค์จักรีภูมิพล สู่ไพร่ฟ้ามาเป็นผลิตผลสร้างคน คนสร้างงาน สองมือเราจะก่อ หัวใจเราจะเกี่ยว ประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน
อ้าวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอาแนะนำสวนหน่อยนะครับชื่อสวนอย่างเนี่ย
อันนี้สวนบ้านสวนสานฝันนะครับ แต่ส่วนมากจะรู้จักในนามคันคาย
อ้าวทำไมชื่อคันคายล่ะครับผม
คันคายปกติด้านหน้านี้จะมีกองฟางที่เป็นอัดเป็นแท่งมานะครับ
อ่า
เวลามีพี่น้องมาเยี่ยมก็จะเอากองฟางมาตั้งเรียงกันแล้วก็นั่งล้อมวง
อ๋อ ครับ
ครับผมเวลามีกับข้าวมีอะไรก็มาแบ่งกันกินครับ เวลาลูกเวลานั่งเสร็จแล้วก็ ฟางมันก็จะติดตามตูดตามอะไรไปด้วยมีผื่นมีอะไรด้วยก็เรียกคันคาย
เลยชื่อเล่นว่าคันคายรีสอร์ทเนาะ
ครับผม
อ๋อ เรื่องบ้านนี่สวยงามเลยนะครับเนี่ย
ครับผม
ต้นทุนหลายป่ะครับนี่ หลายปันไดนี่
อยู่ประมาณ ตอนนั้นทำอยู่ 5-6 หมื่นเริ่มแรก
หมื่น
ครับผมต่อเติมนิดหน่อยก็จะประมาณ
ครับ
ก็เกือบแสนฮะ
โอ
ค้รับ
ฮะ มีระเบียงรอบเลยนะครับ
ครับผม
อืมแต่ก่อนที่ดินตรงนี้มันเป็นยังไงครับผม
ตรงนี้จะเป็นที่ดินเป็นป่ามะม่วงฮะ
อืม
ป่าทำไร่ทำนาเราธรรมดาเนี่ยฮะ
ครับ
แล้วก็มารื้อ มันจะมี มะม่วงเนี่ยเยอะแมคโครมารื้อออกนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ถมที่ไว้แต่ไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
ฮะ ก็มาทำเล็กๆน้อยๆปลูกข้าวปลูกอะไรแต่ก็ไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่ฮะ
ครับ อืม
พอดีลุงเกียบเอมา ช่วยเบิกร่องเบิกทางให้
อ๋อได้เท่าไหรละนานปานใดละ
ประมาณปีหนึ่งแล้วฮะ
ครบปี
ปีก็ครบปีพอดีฮะ
โอ้ที่มาทำแบบนี้
ครับ ใช่ครับ
อืมครับแต่พี่สารนี่คือเป็นเขาเรียกว่าข้าราชการ
ครับผม
ข้าราชการแบ่งเวลามาทำเสาร์อาทิตย์
ใช่ครับ
โอ้ จากเมื่อก่อนที่ ยังไม่รู้จะทำอะไรจนวันเนี้ยมันต่างกันไหม
ใช่ ต่างกันเยอะเลยฮะ
มันเป็นยังไงฮะ
แต่ก่อน เสาร์อาทิตย์มาก็ไม่รู้จะทำอะไร
ครับ
ก็ไปไล่ไปนาเล็กๆน้อยๆ
ครับ
แต่ว่าถ้าไม่มีงานประจำตื่นเช้ามาก็ คือชีวิตก็เปลี่ยนครับทำตรงนี้ก็มีความสุข
อืม
แต่มีธรรมชาติโอ้คือมันต่างกันฮะ
อ๋อ มา
เออ
<laughs> อ้าวนี้เดี๋ยวจะตัดกล้วยให้ดูเนาะ
ครับผม
เมื่อก่อนตรงนี้3 ไร่
ประมาณ3 ไร่ฮะ
3 ไร่ก็เข้าข่าย3 ไร่แก้จน
ใช่ครับ
ได้อยู่เนาะ
ครับผม
หรือไม่ใช่ทำ3 ไร่ยิ่งจน
ตอนนี้อาจจะจนอยู่อนาคตก็ไม่แน่นอนครับเป็นพื้นฐาน
แต่ก็ลงทุนเนาะ
ใช่ครับ
เหมือนรีสอร์ทเลยนะผมว่านะ
เหมือนไหมฮะ
นี่เหมือนรีสอร์ทเลย เนาะ
เออ
เราไปนอนรีสอร์ทนี่เสียคืนละ400-500เนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เนี่ย มานอนทุกวันไหมครับนี่
นอนทุกวันฮะ
โอ
ครับผ้ม ไม่ต้องเปิดพัดลม
อืม
ครับผมประมาณสัก2-3 ทุ่มก็เย็นแล้วครับเย็น
ครับ อ๋อ
ยิ่งกว่าทางโคราชนะครับ
ครับ
อากาศเย็นสบายดีฮะ
อืม ถ้าเสร็จงานจากงานประจำโรงพยาบาลก็ เย็นเข้าสวนเลย
ครับผม
อืมครับครับ
ครับ
นี่ถือว่าเป็นที่มรดกเนาะ
ใช่ครับผม
ต้นทุนการซื้อที่ไม่ต้องมี
ไม่ต้องมีครับ
อ๋อดีจริงๆครับ
อัน
นี่กล้วยอะไรนะครับเนี่ย
กล้วยที่ ปลูกพร้อม นี่ฮะ ปลูก
พร้อมบ้านเลย
พร้อมบ้านเลยฮะเป็นเครือแรกที่จะได้ผลผลิต
อ๋อโหเปิด
ครับผม
เลยนี่เปิดศักราชเลยนี่
เปิดศักราชเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ต้นใหญ่มาก
กล้วยน้ำว้าพื้นบ้านเราเนี่ยเนาะ
ใช่ครับใช่
เอาถัดไปเนี่ยต้นไอ้นี่นะ อะโวคาโด
ต้นอะโวคาโดฮะ
โอ้ครบปีเหมือนกัน
เหมือนกันฮะ
ครับผม
ปลูกพร้อมๆกันเลยฮะ
เอาเลยครับตัดกล้วยเครือแรกของสวนคันคายรีสอร์ท
หาผู้ช่วยนะครับลุงกี้
ลุงกี้มาช่วยรับกล้วยหน่อยฮะ
มันหนัก
วิธีการตัดกล้วยนะฮะ
เอาเงี้ยมา
จับดู
มันหนักเลยลูกกี้มันต้องกี้ขึ้นผม
เออ อ่ะ
จะรับข้างล่างให้
อ่ะ ทางนี้ดีกว่า
เอาไม่ตัดลำต้นสักครึ่งต้นก่อนบ่นี่
มัน
ไม่
ฮะตัดครึ่งต้นแล้วให้ค่อยมันโน้มเอา
ไม่ลุงค่อยค่อยตัดต้นค่อยมันเอ็นเอ็น
ตัดฝั่งนี้ไหม
ให้มันโน้มเอา
เอ็นค่อยๆเอ็นลง
เออรู้อยู่แต่นี้เขามีบันได
จริงไหน
เขามีบันได
เอามีบันไดให้
ใช่ฮะ
เนียนบอกว่ามันหนักเลยด่ะ
ไม่หนักหรอกสูตร
ครับ
ต้องอาศัย
ตัด ไม่
สารนี่จับก้น
นะ ไม่ตอนนี้จับไม่ได้หักเลยเหมือนตอนนั้นน่ะ
ไม่หักหรอก
จริง
อ้าว
เดี๋ยว
หนักเด้อดิ
หนักหนักหนัก
จริงๆลุงกี้จริงๆมันต้องค่อย
ฮะจะเอาอันนี้ลง
ลุงกี้ต้อง
เอ็นลง
เลยบ่
ตัดนี่ตัดครึ่งต้นนี่
ต้อง
บ่จะ
ใช่
ให้มันค่อยๆ
เอาอย่างนี้บ่
แล้วค่อยมันเอ็นลงอย่างเงี้ย
โน้ม
มีหลายสูตรมีหลายสูตร
ทำคนตาย
มันจะทำคนตาย
แต่ต้นมันใหญ่มากเลยนะเนี่ยฮะ
แต่มันเสียดายต้น
นี่แต่สารจับตรงนี้เนี่ยมันหัก
ตัด
มันเสียดายต้น
นี่ค่อยๆนะเบาๆเบาๆเบาๆ
อาจารย์
เฮ้ย
เอ๊ะ
ไม่เป็นไร
เอ็น
นั่นแหละแล้ว
ไม่เป็นไร
ค่อยๆเอ็น
ค่อยๆโน้ม
ไม่เป็นไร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 
ลงโน้มลงโน้มลง อ้าว
โอ้
อ้าว
กล้วยหนึ่งต้นตัด3 คน
สามคนครับ
มันหนัก
กล้วยยักษ์
ระวังนะพ่อจับตัวนั้นระวังนะเนี่ย
โอ้
อันนี้เขาเรียกว่ากล้วยขวัญบ้าน
ขวัญบ้านเนาะเครือแรก
ฮะ
ใช่ครับ
เกลือแรกเลย
เกลือแร่
โอ้ลงแบบนิ่มๆเลยนะฮะ
มันโตมากด้วยนี่มันอยู่ใกล้บ้าน
เห็นในกล้วยนี่มีออเดอร์ตลอดเลยเหรอครับ
ออเดอร์ตลอดครับ
ไปส่งทางไหนบ้างล่ะครับเนี่ย
อันนี้จะเป็น เจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ครับ
อ๋อครับ
โอเค
นับแล้วมันมีกี่เครือไอ้กี่หวีครับนี่
โอ้
โอ้โห
เยอะนะนี่
ถึง10ไหมนี่ โหแต่เกรดพรีเมียมเลยนะฮะเนี่ย
พรีเมียมเลยนี่1
อันนี้มีรังนกด้วยนะนี่
2 3
ครับ
เราต้องไป ทำซุป
4 5 6 7 8 9 10 10
10หวีพอดี
10 วิพอดีครับ
โอ้โห
แจ๋วเลยฮะ
พรีเมียม เต็ม
เอาเลยครับจัดจานต้นเกต้นหน่อย
เคลียร์ต้นเลย
ตอนนี้เสาร์อาทิตย์เย็นๆก็มาที่สวนแห่งนี้เลยนะครับผม
ใช่ครับผม
มีงานตลอด
มีตลอดครับ
ทำงานโรงพยาบาลนี่ถือว่าเครียดไหมฮะ
ก็ เดี๋ยวนี้เครียดครับโควิด
แต่มาสวนนี่ก็เหมือนผ่อนคลายเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะให้พาไปดูโครงสร้างสวนหน่อยเนาะ แต่ก่อนนี่คือสระน้ำอะไรยังไม่มีเลย
ครับผม ไม่มีฮะ
ไม่มีสระน้ำไม่มีบ้าน
ครับไม่มี
เดี๋ยวพาไปดูเลยฮะสระน้ำดูโซลาร์เซลล์ดูอะไรหน่อย
มีแต่
ถือว่ามาหาความรู้ด้วย
ครับผม
ดูตั้งแต่เนี่ยโซลาร์เซลล์ระบบน้ำเลย มีแนวยังไงยังไงครับบาดาลลึกจักเมตรตรงไหนอะอย่างไรครับ
อันนี้โซลาร์เซลล์นะฮะสูบ
ครับ
ตั้งแต่ตะวันขึ้นยังตะวันตกดินครับผม
แต่ที่หันแผงไปทางนู้นนี่คือตะวันตกเฉียงใต้อยู่ทางนู้น
ใช่ครับใช่
โอ้ ครับ
พอช่วงนี้ดวงอาทิตย์มันจะมาทางทิศเป็น ทิศ เหนือนะฮะทางเหนือค่อนมาทางเหนือหน่อย แต่ว่าช่วงหลังหน้าฝนมันจะมาด้านนี้
อ๋อครับ
ครับจะรับแดดเต็มที่เลยฮะ
ครับผม
อันนี้บาดาลก็ลึก24 เมตร
ครับผม
ครับ แต่ summer ลงจริงๆอยู่ประมาณ12-14 เมตรแล้วฮะ
ครับผม อันนี้นิ้วครึ่ง
นิ้วหนึ่งครับ
นิ้วหนึ่งอ๋อ
อ๋อหมายถึงว่าท่อลงใช่ไหมฮะ
ท่อลง
ท่อลงนิ้วครึ่งฮะ
นิ้วครึ่ง
ครับผม
ครับ ก็ใช้3แผง
3 แผงครับ
ครับผม ก็จะเอาน้ำอย่างไงเอาน้ำบาดาลไปใส่ไหน
ใส่ในบ่อครับอันนี้พักไว้ก่อน
ไปดูใกล้ๆนะฮะ
ครับผม
เอาน้ำบาดาลลงบ่อพักนะ
ใช่ลงบ่อพักฮะ
บ่อพักนี่ใช้แมคโครขุดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
รอบนอกก็จะมี คลองไส้ไก่แต่ว่าน้ำไม่เคยเต็มเพราะตรงนี้เป็นที่สูงหน่อย
ฮะ อ๋อ
ครับ
ครับ
อันนี้ก็จะมี
ชิมน้ำบาดาลอะไรลองดูชิมแล้วมันเป็นยังไงรสชาติ
ก็อาจจะ
กลางๆอ๋อครับ
กลางๆฮะ
มีในสระนี้ก็จะมีปลาด้วย
ปลาครับอันนี้เลี้ยงปลา
ปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
มีพวก ปลาตะเพียน สงสัยกินแต่เช้าแล้วอิ่มไปแล้วชุดหนึ่ง
โอ้ครับ
ปลานิล ข้างล่างก็จะเป็นหอยฮะ
ครับ
ประมาณ3 สายพันธุ์4 สายพันธุ์
โอ้
ครับ
พื้นที่3 ไร่ก็ทำบ่อแค่นี้
ใช่ครับผม
เพื่อจะเอาบาดาลมาพัก
มาพัก
แล้วจากนั้นก็เอาน้ำในบ่อนี้
สูบรด
รดต้นไม้
ต้นไม้ครับผม
โดยใช้พลังงานโซลาร์เซลล์
ตอนนี้ยังใช้ของเป็น ไฟบ้านนะฮะ
อ๋อ
ไฟหม้อเกษตร
ครับ
ครับ
งั้นไฟโซลาร์เซลล์ก็ใช้แค่สูบบาดาลขึ้นมา
สู บบาดาลครับผม
ครับผม แล้วบาดาลไม่มีแห้งเลยเหรอครับ
ไม่แห้งฮะสูบได้ทั้งวัน
โอ้ พูดดีเนาะ
ครับผม
ครับผม
หน้าแล้งก็ไม่แห้ง อันนี้ตรงนี้จะได้ตาน้ำเยอะหน่อย
ครับ
ครับ
แต่นี่ถือว่าดีมากเลยนะ
อืม
ทาง
นี่นะ
เพราะว่า แต่นี่คือหลักการว่าเอาน้ำขึ้นมาใส่บ่องี้นะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เอาน้ำขี้ปลาในรดต้นไม้นี่
เติม ใช่ครับ
โอ้งามอย่างคักเลยนี่
ได้ปรับน้ำด้วยเนาะ
ครับผม
เพิ่มออกซิเจนเพิ่มอะไร
อันนี้ที่3 ไร่ถ้าเราจะทำแบบนั้น
อืม
ก็ทำได้
พื้นที่นิดหน่อย
ครับ
พื้นที่แค่นี้
ก็เลยอาจจะแบ่งไว้
ลึกประมาณสักกี่เมตรนะ
ตอนนี้อยู่ประมาณสัก เมตร 50
เอ้าก็แค่เมตร 50เอง
ครับผม
เนาะ
แต่นี่ดินนี้อยู่น้ำเลยไม่ต้องปูผ้าใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องปูผ้าครับอันนี้อยู่ได้ตลอดฮะ
ครับ อืม
ถ้าสูบก็ลดลงประมาณศอกหนึ่ง
อืม
จากระดับความชันนะฮะ
อืม
เช้ามาก็เติมเต็มเหมือนเดิมฮะ
โอ้
ครับ
หรือเราจะเปลี่ยนแผนทำบ่อไหม
เดี๋ยวต้องไปคิดคำนวณใส่กันละต้องไปนั่งคิด
มีบ่อเนี่ยมันก็ฟินดีเนาะ
อืม
ใช่ครับใช่ใช่
มีบ่อเนี่ย เพราะว่าเอาบาดาลรดต้นไม้โดยตรงมันไม่งามนะ
ไม่งามใช่ครับ
แต่พอมาใส่อย่างนี้มีขี้ปลาเอา
ใส่นี้
ครับ
น้ำขี้ปลาไป
ครับ
เอามาปรับน้ำเนาะ
ครับ
แล้วน้ำบาดาลก็เติมเรื่อยๆ
เติมเรื่อยๆครับ
เนาะ
เออ
ไม่มีหมด
มันก็เหมือนเอาน้ำบาดาลเนี่ยมาปรับก่อน
ใช่ครับ
อ๋อครับผม
มันเริ่มมีแต่ก่อนจะใส
ครับ
เราเลี้ยงปลาเสร็จมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมีแพลงก์ตอนมีอะไรข้างล่าง
ฮะ นี่ก็มีอยู่มีกิน
ครับผมพออยู่พอกินครับ
โอ้ พออยู่พอกินเลยนะครับ
ใช่ครับไม่ต้อง
บางคนเขาบอกว่าเป็นข้าราชการก็มีเงินเดือนประจำทั้งผัวทั้งเมียเนาะ
ครับผม
ก็ไม่จำเป็นต้องมาเหน็ดเหนื่อยทำเกษตรกรอะไรอย่างนี้คิดยังไงฮะ
อ๋ออันนี้มันเป็น เขาเรียกว่า ศาสตร์พระราชาเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
อนาคตก็จะเป็นแบบนี้ฮะ
ครับ
ความสุข ไม่ต้องไปหาที่อื่นครับ
อืม
ทำสวน
ก็มีเงินเดือนก็เอาเงินไปซื้อปลาทำกับข้าวดีไหม
อ่า อ๋อไม่ดีครับตรงนั้น
<laughs> แต่ก่อนเป็นอย่างนั้น
<laughs> ใช่ครับแต่ก่อนเป็นอย่างนั้น
อืม
ครับ
ตอนนี้ก็เหมือนในสวน3 ไร่ก็เป็นตู้เย็น
ตู้เย็นครับ
มีครบเลย
ครับ
ครับ อันนี้คือการจัดการน้ำเนาะคือทุกแปลงนี่ต้องคิดเรื่องน้ำให้ได้ก่อน
ครับผม ใช่ใช่ครับน้ำนี่สำคัญอันดับหนึ่งนะฮะ
แต่ก่อนที่ไม่ได้ขุดสระไม่ได้เจาะบาดาลน้ำ ลดต้นมะม่วง อะไรยังไงทำนายังไง
ก็สูบบาดาลลดเลยฮะ
อ๋อสูบบาดาลใส่
ทีนี้มันมีปัญหาว่า บาดาลเรามีพวกสนิมด้วย มันก็จะจับตามใบพวกที่เราลด
อ๋อ ครับ
อืม
มันไม่โตฮะ
อ๋อ
แล้วก็ลดไปลดมาตายหมด
เนอะ
อ๋อ
ครับมันอาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ มันจะออกเปรี้ยวๆหน่อย
เปรี้ยวๆน้ำมันกร่อย
กร่อยๆเปรี้ยว
ใช่น้ำกร่อยๆ
น้ำกร่อยน้ำกร่อย
ๆ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
แต่พอขึ้นอย่างนี้แล้วมีปัญหาไหมครับ
ไม่มีฮะอันนี้ล้างหน้าอาบน้ำสบาย
โอ้ โอ้
ครับ
ครับ
เป็นน้ำจืดปกติฮะ
อืม
นี่คือกลวิธีนะฮะในพื้นที่ประมาณ3 ไร่ก็ขุดบ่อประมาณนี้กว้างสัก
ใช่ครับ
เท่าไหร่เนี่ยคำนวณด้วยสายตา
ประมาณสัก10 เมตร10 กว่าเมตร ครับแต่ว่าถ้าน้ำเต็มบ่อนี่ก็2 เมตรกว่านะฮะน้ำลึก
กว้างอยู่เนาะ
ใช่ใช่ครับ
อันนั้นปั๊มที่สูบอัดเข้าต้นไม้ก็ขนาดกี่แรงฮะ
สองแรงฮะ
2 แรง 2 นิ้ว
2 แรง2 นิ้วครับ
2 แรง 2 นิ้วโดยใช้ไฟบ้าน
อันนี้สายเมน ไฟบ้านครับ
อ๋อ ตอนนี้รถพร้อมกันได้เลยไหม
อัน พร้อมกันได้เลยทั่วสวนเลย
อ๋อครับ
ครับจ่ายทีเดียว ก็สูบอยู่ประมาณสัก15 นาทีก็ถือว่าเยอะแล้วฮะ
ครับผม
มันจะเปียกหมดแล้วครับ
ครับ เนี่ยเราได้แหล่งน้ำนะฮะที่ดินไม่ต้องซื้อเป็นมรดกนะ
ใช่ ใช่ครับ
ที่เรื่องการปลูกพืช อันนี้พอได้แนวคิดจากพี่สาวเขาก็มาขายไอเดียเรื่องสาบราชาเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ
ก็เริ่มปลูกหลากหลายเนาะ
ใช่ครับ แต่ก่อนจะไม่มีอย่างนี้ฮะ
ครับ
กล้วยก็เริ่มออกแต่ก่อนชุดแรกมะละกอเนี่ยเยอะมาก ลูกโดกด้วย ครับ
ตอนนี้ผักเองเราก็มีในนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูอีกจะมีกบมีอะไรเข้าไปดู
อ่า
พาไปดูหน่อย เดี๋ยวเราเห็นบ่อปลาเห็นแหล่งน้ำแล้ว เห็นกระท่อมน้อยแล้ว ผมไม่ได้พาไปรีวิวกระท่อมน้อยจริงๆเดี๋ยวค่อยมาดู
เดี๋ยวไปแหล่งน้ำแล้วขอไปเรื่องท่อหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ครับได้ได้ได้
สนใจเรื่องนี้เรื่อง
จ่ายน้ำด้วย
ท่อจ่ายน้ำที่เชื่อมกันหมดเลย
ดูตรงนี้ก่อนเลยก็ได้ครับเนี่ย
ได้ครับได้
ดู ตู้เย็น ที่ทำประจำสวน
อ่าตู้เย็นอนาคต
อันนี้จะมีอะไรบ้าง
อันนี้บอกกบนี่อันนี้ยังไม่โตนะฮะ
ครับ
ได้อยู่ประมาณสัก2 อาทิตย์ครับ
อันนี้ก็เรียกว่ากระชังบก
กระชังบก
ได้กี่ตัวครับเนี่ย
ตอนนี้ลงไป400อะ
อ๋อ
400 ตัวครับ
เพาะพันธุ์แรกก็คือเราไปซื้อเข้ามาก่อน
ซื้อเข้ามาก่อนฮะ แล้วก็เราซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่ข้างๆฮะ
ครับผม
ดินไม่อยู่เพราะเป็นดินแดง
อ๋อครับ
อันนี้ก็โตเร็วอยู่ฮะโตเร็ว
ครับ
การที่เขาทำคือเขาเอาผ้าใบ
อันนี้มีบ่อพ่อแม่พันธุ์ก็คือบ่อนี้
ใช่ใช่บ่อนี้ฮะ
อ๋อ
อันนี้บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ฮะ
อันนี้ก็ เริ่มแรกก็ซื้อมาก่อน
ครับผม
เดี๋ยวค่อยพ่อก็เอา ครั้งต่อไปนะฮะ
แต่เราต้องล้อมผ้านี่เนาะ
ใช่ครับ
ไม่งั้นมันจะเป็นไง
ต้องล้อมไว้เพราะมีพวกงูพวกอะไรเข้ามา ครับ แล้วก็ป้องกันกบออกด้วย
ต้นทุนก็ไม่ได้เยอะนะหมายถึงไอ้กระชังแบบเนี้ย
ไม่ได้เยอะ ใช่ใช่ครับ
ครับผม ก็จะมีกบมีปลา
ครับ
ช่วยนำเสนอแนวทางเรื่องการจ่ายน้ำหน่อยครับผม
อ๋อ
มือใหม่เขาจะได้เอาไปปรับใช้หน่อย
เชยเชยครับ
เรื่องหัวสปริงเกอร์วิธีการเรือด้วย
หัวสปริงเกอร์ มาเลยครับ
นี่เห็นแต่นี่เห็นสองระบบ
เนี่ย
เห็นสองระบบ
แต่ก่อนนะฮะแต่ก่อนเคยใช้อย่างเงี้ย อันนี้หัวนี้มันจะจ่ายได้เยอะแต่ว่าจำนวนหัวจะน้อยลงมาก
กินแรงดัน
กินแรงดันด้วย
โอ
ครับแต่
้
และ
น้ำจะออกเยอะ
น้ำออกเยอะแต่ว่าความชุ่มนี้จะสู้หัวเล็กนี้ไม่ได้
ครับ
อ่า
อืม
อันนี้เป็นละอองฝอยเล็ก
ครับ
อ่า
ๆครับ เหมือน ฉีดละอองฝอยเล็กๆเนี่ยมันก็จะซึมลงดินเนี่ยได้ดีกว่า
เม็ด
อ้าวถ้า
เม็ดน้ำไม่ใหญ่
สมมติ
ไม่ใหญ่ครับเป็นละอองฝอยเล็ก
เป็นละอองสมมติว่าเปิด10 นาทีเท่ากัน
ๆใช่
ตัวนี้จะได้ซึมคือการซึมลงดินลงลึกเนี่ย
ซึม เยอะกว่า
ตัวนี้จะดีกว่า
ดีกว่า
โอ
อันนี้มันจะเปียกด้านบน
้ เปียกด้านบนแล้วมันไหลทิ้งมาครับเนี่ย
มันไหลทิ้งหมด
ผมสังเกตดู
ใช่ใช่ครับ
อ๋อได้น้ำออกมาเยอะกว่าก็จริงแต่น้ำมันไม่ซึมลงล่าง
ไม่ซึมลงข้างล่าง
อ๋อ
ครับ แต่ท่อที่ตั้งขึ้นมาก็คือสี่หุน
ค่ะสี่หุนแล้วแต่เราจะใช้ครับ
อ๋อ
ผมก็ใช้มี4 หุนกับ6 หุน
ครับผม
ครับ
แต่เมนนี่คือ2 นิ้ว
เมน2 นิ้วแล้วก็ลดมา6 หุน
อ๋อ
ครับถ้าที่ตรงไกลหน่อยก็ลดลงไปอีก4 หุน
ครับ
ครับ
อืม
ก็ได้น้ำเท่ากัน
อืม
อ้าวแล้วพี่ใช้อย่างนี้เจอปัญหาเรื่องอุดตันเรื่องอะไรไหมทำ
อ๋ออาจจะมีอยู่ฮะ
ครับ
แล้วก็
ทำยังไงต้องแก้ยังไงถ้าเจอปัญหาอย่างนี้
อันนี้ก็ ถ้ามันอุดตันนะฮะแล้วก็ หมุนออกมาเลย เดี๋ยวนะฮะไม่มันลื่นมือ
อ๋อ ครับ
เนี่ย
อ๋อเราไม่ได้ทากาว
โอ
มัน้ต้องทากาวครับอันเนี้ย
ครับ
ถ้าทากาวมันจะแก้ไขยาก
โอ้
ฮะแล้วก็ อันนี้หมุนออกมาแล้วก็
ไอหัวนี่เรามาโมเอาทำเองเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อ่า
อันนี้ใช้สว่านแล้วก็ตับเกลียวเจาะ
ครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็ดูตัวนี้เป็นเมนเป็นหลัก
ครับ
มันตอนนี้มันมีหลายขนาดนะฮะมีขนาดเล็กอย่างเงี้ยแล้วก็ขนาดใหญ่กว่านี้นิดนึง
ครับ
อืม
ฮะอันนี้เป็นขนาดเล็ก
อันนี้ก็เป็นลักษณะไอหัวปีกผีเสื้อเนาะ
ใช่ใช่ครับ
มันจะฟุ้งเป็นปีกผีเสื้อ
ฟุ้งปีเป็นปีผีเสื้อ
เป็นฟอยล์ละเอียดดี
เป็นฝอยเม็ดละเอียด
ใช่ครับ
อ๋อมาใส่อย่างนี้
ใส่ขึ้น
ครับ
ฮะ เสร็จ
อืม
อ๋อก็ง่ายดีนะ
ใช่ครับไม่ต้องทากาวเวลาทากาวมันแก้ยาก
ครับ
อืม
มันจะมีเศษเล็กๆปิดข้างใน
ครับ อืม
ครับ
นี่เป็นวิธีการแล้วก็ได้หลายหัวเนาะถ้าอย่างนี้
ครับ ได้เยอะครับได้เยอะ
ครับ
เส้นหนึ่งก็อยู่นี่ก็300มั่ง200กว่า
เปิดครั้งเดียวเลยบอก
ครั้งเดียว ครับจ่ายได้ทั่วเลย
แล้วตอนขุดสระนี่เอาดินไปไว้ไหน
อ๋อดินขึ้นข้างบนนี้ฮะ
ผมเป็นโคกข้างบนนี่
เป็นโคกข้างบนครับ
อ๋อ ใช้แมคโครขุดหลายชั่วโมงไหม
2 วัน
ฮะ2 วันเลยเหรอ
2 วันฮะเพราะว่าแมคโครก็มือใหม่
อ๋อเหรอ
ดินแข็งด้วยนะลูกกี้
อ๋ออ๋อ ครับผม
งานแรกด้วยครับแมคโครงานแรก
อืม
แต่ก็โอเคอยู่นะฮะเขาทำงานแรกดินมันแข็งแถวนี้ ดินเป็นดินก็ดินดานนะดิน แข็งมาก
ครับ
แมคโครจนไฮโดรลิกแตก ฮะ
โอ้
หยุดไปครึ่งวันครับ
ครับ
ดินแข็งเดี๋ยวนี้นี่มีบ่อมีอะไรข้างล่างนี่ชุ่มหมดแล้วฮะ
และมีปลูกกาแฟด้วย
ครับผมเพิ่งลงไป
กาแฟพันธุ์อะไรฮะ
อาราบิก้า
อันนี้ปลูกว่าเป็นคอกาแฟหรือว่า เป็นยังไง
เป็นโครงการของพืชสวนให้มาฮะเขาแจก
อ๋อ
ต้นกาแฟฟรี
ครับ
แล้วก็แต่ว่าต้องรวมกลุ่มกันนะฮะเป็นจะตั้งเป็นรัฐวิสาหกิจ
อ๋อ ครับ
ชุมชนครับ อันนี้ก็เป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนของอำเภอเมืองบูรครับ
ครับ อันนี้เดี๋ยวไปดูบนโคกหน่อย ถมดินจากสระมาเป็นโคกเนาะ
ครับ
โคกนี้ แล้วบนโคกจะทำอะไรหรือปลูก
ใช่ครับ อันนี้ จะลงพวกผักสวนครัวครับแต่ยังไม่ได้ลงเลย ครับ
ระบบน้ำมีอยู่แล้ว
ตัดหญ้าครับผม
อันนี้จะเป็นหัวเก่าอยู่ระบบ
เป็นอันนี้จะเลิกใช้แล้วฮะ
อ๋อ
แต่ยังไม่ได้รื้อออก
ครับ
ครับ
เขตแดนก็ไปถึงนู่นนะต้นกระถินยักษ์
ต้นกระถินยักษ์ฮะ
และมีนาอยู่หน่อยหนึ่ง
ครับอันนี้ทำนา อันนี้ก็ แค่นี้ก็ ในครอบครัวเรากินไม่หมดแล้วฮะ
งานเดียว ถึงงานไหม
ไม่ถึงครับไม่ถึง
โอ้ ครับผม
น่าจะประมาณสัก50 ตารางวาไหม
แล้วก็มีกล้วยเนาะเป็นเขตแดนใช่ไหม
ครับผม
กล้วยเนี่ยเป็นเขตแดนรัศมี
ครับ
ไม่รอบ
กล้วยก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วฮะช่วงนี้ ออกปีออกอะไรเยอะ
ครับ
ครบรอบปีพอดี
เอามีบาดาลตรงนู้นอีกบ่อหนึ่ง
บาดาลตอนนั้นบ่อน้ำตื้น
อ๋อ
อันนี้ใช้สำหรับ พวกในครอบในครัวเรือนนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วมีคลองไส้ไก่ด้วย
กองไส้ไก่
คลองไส้ไก่นี่คือขุดพร้อมสระเลย
ใช่ครับใช่
ไปดูหน่อยนะฮะมันยังไงมัน
ท้องไส้ไก่นี่ มันยังไม่มีน้ำเข้าฮะยังไม่ได้สาสางเลย
แต่คลองไส้ไก่นี่คืออยู่ในที่
ใช่ครับใช่
ถน นนี่คือของที่นี่เหรอ
ใช่ครับ
ที่สวน
ครับ
อ๋อ ถนนอยู่
คลองไส้ไก่ยังไม่ได้รื้อออกเลยฮะ
ครับ
มันจะมี ถ้ามีช่วงหน้าฝนนี่ก็จะเลี้ยง
อ๋อ
หอยเลี้ยงอะไรตามคลองนะครับ
ครับ
เพราะ ตรงนี้เป็นที่ที่ เขาเรียกว่าที่ติด ริม ฝั่งห้วย
อ๋อ
น้ำจะไม่ขังไม่อะไรนะฮะ
คันนี่คือของสวนเรา
ส่วนเราครับ
อ๋อครับ
ครับผม
รอบไปคลองนี่ก็รอบเหมือนกัน
รอบเหมือนกันครับรอบสวนเลยฮะ
ครับ อืม
กำลังเริ่มต้นครับก็ได้
เริ่มต้นปี
ครับผมก็เริ่มเห็นผลผลิตแล้วฮะ
อันนี้น่าจะเข้าท่านั่นน่ะอินทผลัมน่ะดูทำไมสดชื่นเขียวกว่าเพื่อนเลย
เกี่ยวกับ
เออ น่าจะเข้าท่านะอันนั้นลองดูป่ะครับหรือยังไงเป็นยังไง
ไปดูหน่อย อินทผลัมได้ปีหนึ่งเหมือนกันไหม
ประมาณครับปีหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
แต่ต้นนี้ว่า เขา ลุงให้มาก็เลยมาปลูกดู
อืม
ลุงที่ว่าจะไปเยี่ยมนี่แหละครับลุงวีบนี่แหละ
โอ้
ไม่ได้สางมันเลย แต่มันโตเร็วนะฮะ
แสดงว่าเขา ตอนนี้ปลูกต้นไม้ตกพืชอะไรจะเติมอะไรอีกไหมเนี่ย
ก็ ต่อไปก็จะ มีผลไม้ ทุกอย่างครับรอบสวน กำลังบางโครงการนะฮะ
ครับ
ครับพอดีระบบน้ำก็เพิ่งทำเสร็จประมาณสัก2 เดือนมั้งแต่ยังไม่สมบูรณ์ดี
ครับ
ครับ
3 ไร่นี่ถือว่าพอดีไหมเนี่ย
ก็ ถ้ามีงานประจำก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
<laughs>
<laughs> เยอะอยู่ครับ
ก็แต่จะถือว่าเหมือนกับมี เป็นที่รีแลกซ์เนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
ยิ่งช่วงโควิดงานโรงพยาบาลจะเครียด
โอ้ เครียดครับเครียด ไหนจะวัคซีนไหนจะคนไข้แต่ว่าบึงบูรช่วงนี้เป็นพื้นที่สีขาวครับ
อ๋อ
ยังไม่มีการติด
ครับ
ครับ
นั้นการที่ได้มาสวนนะฮะอย่างนี้มันก็ถือว่าช่วย
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายโอ้ฮะ
ครับผม อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วฮะ
ก็ค่อยๆทำไปเนาะสานต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ครับผม ครับ
อ๋อฮะ
อันนี้ก็ ทำเพื่ออนาคตนะครับเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะ เกษียณก่อนอายุจริง
ครับ ก็คือไม่ต้องรอว่าหยุดงานหรือ early หรือเกษียณแล้วค่อยมาลงมือทำรอไปก่อนได้เลย
ใช่ครับตอนนั้น ครับผม ถึงตอนนั้นคงไม่มีแรงทำแล้วฮะ
<laughs>
<laughs> อายุเยอะแล้ว
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็ตามสภาพพื้นที่นะฮะตรงนี้เขา 3 ไร่นะฮะ
ครับผม ครับ
ถ้ามากกว่านี้ก็องค์ประกอบโครงสร้างอาจจะ คิดวางแผนได้อีกเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ครับ อันนี้ก็กำลังเริ่มต้นนี่ปีเดียว
ครับ
<laughs> ครับผม แต่ปีหน้ากาแฟน่าจะ เป็นลูกนะฮะนี่ปีหน้า
ฮะ
ครับ
ระบบน้ำถึงหมดแล้วผมก็น่าว่าจะไหวนะ
ถึงหมดแล้ว ครับ อันนี้เป็นดินใหม่ก็เลยอาจจะ ต้นโตกว่าเพื่อนหน่อย
ฮะ
ครับดินที่มาถมใหม่
ชะอมเป็นขอบรั้วก็ดีนะผมว่า
ชะอม
เป็นแนวรั้ว
ใช่ครับ อันนี้ปลูกเริ่มแรกเลยฮะ
อ๋อ
เป็นรั้วตอนแรกว่าจะทำสุด
ครับ
แต่ว่า พอดีทางแม่บ้านเพิ่น ดมกลิ่นชมไม่ได้
อ๋อ
ครับ
กลิ่นมันแรง
กลิ่นมันแรงฮะ ดมแล้วก็วิงเวียน
ครับผม
ฮะแต่ก่อนมะละกอนี่ชุดนี้โอ้ดก มากฮะ เฉพาะมะละกอก็ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแล้วก็จองหมด
อ๋อ
ครับ
เพราะที่โรงพยาบาลก็จะมีตลาดนัดสีเขียวใช่ไหม
ใช่ครับมีตลาดสีเขียวครับ ทุก
ก็คือเจ้าหน้าที่ก็เอาไป
ใครมีสินค้าเกษตรก็ไป
วางได้
จำหน่ายฮะทุกวันจันทร์ครับ
อ๋อ งั้นเรามีอะไรแล้วก็วันจันทร์เราก็เก็บไปได้
เก็บไปได้ครับ ครับ
ครับ
แต่ส่วนมากก็จะมีการจองไว้ล่วงหน้า
อ๋อ
แล้วก็มีโพสต์ขายทางไลน์ด้วยฮะ
โอ้
ครับ พวก
งั้นในเรื่องตลาดก็ไม่ต้องห่วงอะเนาะ
ครับผม
ครับ เอามีอะไรจะฝากให้แค่คิดไหมฮะพวก พี่น้องที่อาจจะเป็นข้าราชการหรือว่าหนุ่มสาวโรงงานที่อาจจะอยากมาใช้ชีวิตแบบนี้ในวัน
อ๋อ
ข้างหน้า
ก็แนะนำนะครับช่วงนี้ก็เป็นยุคโควิดนะครับ มันก็ไม่แน่นอน การทำงานที่แต่ว่ามาอยู่ตรงนี้ก็คือมีเขาเรียกว่าผ่อนคลายรีแลกซ์
ครับ
แล้วก็จะได้ผลผลิตที่เราทำ เป็นการตอบแทนนะครับแล้วก็สร้างอนาคต ก็แค่ เป็นครัวอนาคตนะฮะ
ครับ
ตลาดอนาคตคือก็อยู่กับเราหมดเลยครับ
ตรงนี้ก็ไม่ห่างจากตัวตลาดบึงบูรกี่กิโลครับเนี่ย
ประมาณ2 กิโลฮะ
2 กิโลโอ้ไปไกลๆเนาะ
ครับผม ค่ะใกล้ๆฮะ
ครับผม เอาให้กำลังใจนะครับผมมาถูกทางแล้วขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณมากคร
สวัสดีคัรับ
บ
สองมือเราจะก่อหัวใจเราจะเกี่ยวประสานกลมเกลียวศาสตร์พระราชา แผ่นดินทองพืชผลนานากสิกรรมรักฟ้ารักดิน เพื่อฟ้าดินอันสดใส เพื่อฟ้าดินไร้พิษปลอดภัย เพื่อฟ้าดินของลูกหลานไทยเพื่อฟ้าดิน ของคนไทย